มาเก็บมะกอกจ้าทุกคน ไหน ได้เยอะไหม มะกอกน้ำค่ะทุกคน นี่ลูกใหญ่ๆ เลยค่ะ เก็บมะกอกน้ำไปให้ลูกค้าก่อนนะคะทุกคน นี่จ้า เก็บละกอก่อนนะคะ โอ้ย ไอ้มะกอก พูดผิด เยอะแยะเลยจ้า เดี๋ยวให้ดูนะคะ ที่เราเก็บได้ นี่นะคะ ได้เยอะแยะเลยจ้า มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลย นี่นะคะ เป็นมะกอกน้ำ ไม่ใช่มะกอกข้าวตำส้มตำนะคะ นี่ลูกใหญ่ๆ เลยจ้ะทุกคน อุ๊ย หลายๆ โลอยู่ นี่ ไหน
หมดแล้วจ้า
เออ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ลูกสุกมัน เอาไปกินไปเลยลูกสุกมัน
เยอะแยะ โอ้ นี่อีก ไหน มีอยู่ต้นเดียวจ้าทุกคน อยู่กลางทุ่งนา อยู่ตรงกระท่อมนานี่จ้า นี่เขาปลูกถั่วเขียว เขาเกี่ยวข้าวออกแล้ว เขาจะปลูกถั่วเขียวกันนะคะทุกคนเนี่ย ถั่วเขียวกำลังงามเลยจ้า แห้งแล้งแดดร้อนมากเลยนะคะ ทุกคน ไหนได้เยอะยัง
เยอะแล้วจ้า
โอ้
ทุกคนมาเก็บมะกอก
ได้หลายกิโลอยู่ หมดต้นแล้วนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวเอง นู่นเหลือไม่กี่ลูกนู่นอยู่ข้างบน
เป็นความโอ่งเขาไว้เดี๋ยว
อ่ะ คือไม่ทำไว้ให้ดี ไหนโตโน่ทำอะไร
ไปไปไป
ไป
ไปไปแล้วเหรอ
ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ก่อน
FC สวัสดีครับ นู่นสวัสดีนี่ หันมาทางนี้
สวัสดีครับ
ครับ หันมา
นี่นะ
โตโน่มาเก็บไม้ครับ
โอ้ ลูกเล็ก ลูกใหญ่ ลูก โอ้ อันนี้ลูกน้อย
ใส่ไปเถอะ เอาก็เอาลูกใหญ่ๆ มาไว้ข้างหน้าดิ รอ เออ รอเขาฉลาดแน่ เดี๋ยวเขาก็
โอ้
เอาลูกใหญ่ไว้ข้างบน
ดูบรรยากาศ โอ้ นี่อีก นี่อีก นี่เอาไปทำพริกเกลือกินนะคะทุกคน อร่อยมากจ้า มีเปรี้ยว โอ้ โอ้ เครื่องบิน เสียงเครื่องบินจ้า นู่น บรรยากาศท้องนา เกี่ยวข้าวออกแล้วก็หว่านถั่วเขียวกันจ้า มีแต่ถั่วเขียวทั้งนั้นนะคะทุกคน ฮะ นี่ อุ้ย กระเด็นมาถึงนี่แหละค่ะทุกคน กระเด็นมาไกลเลย หาเก็บก่อน เสียดายมัน หมดหรือยัง อุ้ย แดดร้อนมากเลยจ้ะ ไหน ได้พอค่าน้ำมันไหมน่ะ
ค่าน้ำมัน
นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆ เลยมะกอก
โอ้ โลละ 20 บาท ได้
นี่
หลายโลอยู่
อ่อน คนละ 60 บาทก็ยังดี นี่ นี่ค่ะทุกคน โอ้ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวดูนะนี่
ร้อยกว่าอันบ่
เออ ไอ้เลือดทหารน่ะจะไต่บนสามปีเอาเว้ย ไหน
รอเด้อ
ได้แล้ว
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน จะกลับแล้วจ้า แดดร้อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
เอ้ย เอาลองไอ้ทุก
สวัสดีจ้า